ครับสำหรับโครงการ รับบริการ ต่อทะเบียนรถเคลื่อนที่นะครับก็สืบเนื่องว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองเราร่วมกับขนส่งจังหวัดนะครับได้ทำต่อเนื่องกันมาห้าปีแล้วก็สืบเนื่องว่าทุกปีนะครับก่อนปีใหม่เจ็ดวันอันตรายนะครับก็จะประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตอบตเหนือเมืองและใกล้เคียงนะครับได้มาต่อภาษี ทะเบียนรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถยนต์ เพื่อไม่ให้กระทำผิดตามพรบหลักเพราะว่าพรบก็จะมีสิทธิคุ้มครองไม่ให้ เสียเงินเสียทองเยอะนะครับในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นในหลักการตรงนี้ทางอบตเหนือเมืองก็ต้องขอขอบคุณทางขนส่งจังหวัดนะครับที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาให้บริการถึง สถานที่เลยเพราะว่าถ้าให้ประชาชนออกไป ที่ขนส่งจังหวัดก็จะใช้เวลานานนะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกเมืองเป็นสิบกิโลนะครับก็เราจะทำทุกปีนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่หกนะครับที่อบตร่วมกับขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดที่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมา ต่อทะเบียนที่อบตแห่งนี้นะครับ
คุณธนาภาค่ะ
เราจะทำก่อนเจ็ดวันอันตราย นะครับนั่นก็คือก่อนปีใหม่แล้วก็ ช่วงสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์เพื่อ ให้ ประชาชนได้ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็มีพรบคุ้มครองครับ
เออสอบถามทะเบียนระงับบ่มื้อนี้จะมาเสียทะเบียนระงับจดใหม่ บ่ ในกิจกรบ่ ได้บ่
อ๋อมาต่อภาษีครับแล้วก็ต่อทะเบียนขาดเกินก็เลย
โครงการในลักษณะดังกล่าวเรารู้สึกไงครับถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เกิดความสะดวกกับเรายังไงครับอยากให้พูด
อ๋อ สะสะดวกมากครับเพราะว่า ถ้าไปทำที่ขนส่งค่อนข้างอาจจะไกลหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ค่อนข้าง ดีเลยครับ อยากให้มีต่อเนื่องครับเพราะว่าค่อนข้างว่าดีเลยครับ ครับสะดวกมากๆครับ ว่าผมว่า หลายคนอยากอยากทำแหละแต่บางทีขี้เกียจ <laughs> ไปไกลอะไรเงี้ยถ้าถ้ามาอำนวยความสะดวก แต่เนี้ยมันโอเคมากครับ รวมทั้งบริการอื่นๆด้วยครับ กับราชการผมว่า